สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมก็วันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น ซึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นตัวละครตัวดำประจำเดือนนี้ก็คือ ฟีนิกซ์แมน นะครับ ซึ่งผมก็จะมาเปิดตัวนี้นะ ก็ของเซิร์ฟเอเชียเนี่ย หรือที่เราเรียกกันเซิร์ฟไทยนี่แหละนะครับ ผมเปิดไปแล้วนะครับ ทัตสึมากิร่างสองใช่ไหมเออ เซิร์ฟเอเชีย ก็เกลือนะครับ เกลือ ไม่ได้เลยนะครับ ได้แค่ตัวการันตี <laughs> เกลือมากนะผม แต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดเซิร์ฟนี้กันนะ เซิร์ฟญี่ปุ่น เป็นเซิร์ฟที่ คือถ้าถามว่ามันเกลือไหม มันก็เกลือเหมือนกันแหละ คือเกมกาชา มันก็เกลือทุกเกมแหละครับ แต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยแจกกว่าเซิร์ฟเอเชียเยอะ เท่าที่ผมเปิดมานะครับ แจกกว่าเซิร์ฟเอเชียเยอะ ซึ่งฟีนิกซ์แมนเนี่ยเซิร์ฟเอเชียผมผมยังไม่มีนะ เพราะว่าผมข้ามไปนะครับ ผมข้ามไป ผมไม่ได้เปิด ก็เดี๋ยวจะมาเปิดในเซิร์ฟนี้กันนะครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมเล่นเพื่อที่จะเปิดเอาตัวละครที่ผมยังไม่มีในเซิร์ฟเอเชีย แล้วก็เอามาเล่นนะครับ เอามาเล่นแบบหนุกๆอ่ะ เออ ไม่ได้คิดอะไรเยอะ โอเค แต่เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ แล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึก หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบมันจะการันตีฟีนิกซ์แมนเลยมั้งนะครับ แล้วก็พอเปิดครบ สิบแปด step เนี่ย ก็จะได้อีกตัวหนึ่งนะครับ สิบแปด step เนี่ยเปิดทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ใบ อ่า เปิดทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ใบ คือจริงๆเนี่ยถ้าเราเปิด สิบแปด step ของเซิร์ฟเอเชียเนี่ยก็คือเปิด เปิด สิบแปด ครั้งเนี่ย เราจะต้องใช้ตั๋ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับ แต่ว่าของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย รอบแรกมันลดให้เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรอบแรกเนี่ย เปิดแค่ เจ็ด ใบเองนะครับ ก็เลยถ้าใครอยากเปิดครบ สิบแปด step ก็คือเปิด สิบแปด ครั้งก็นั่นแหละครับ เปิดแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ใบนะ คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือมันจะได้ เอส เอส อาร์ สองตัวนะครับ ก็คือได้ตอนรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งก็คือตอนเปิดครบ สิบแปด step นะครับ สำหรับ ฟีนิกซ์แมน โอเค พูดมากนะครับ มาเปิดกันเลยดีกว่า เจ็ด ครั้งแรกนะครับ มา ครั้งแรกมันลดไง เจ็ด ใบ มา
街に落ちてんじゃねえ。
เจ็ด ใบแรก ออกเลยปะ ผมเคยเปิด เจ็ด ใบแรกออกเลยนะ ตอนนั้นผมเปิดโบลอสมั้ง โอ้โห ไม่ออกแล้ว ตอนผมเปิดตัวละครโบลอสอะครับ ผมเปิดแค่เจ็ดใบเอง เจ็ดใบแรกปุ๊บออกเลย อันนี้ตัวใหม่
私は過去最高傑作。
โอ้โจซี โอเค ผมลืมบอกนะครับ มันมีสองตัวที่เข้ามาใหม่ก็คือ โจซีกับฟีนิกซ์แมนนะครับ เออ ที่เข้ามาใหม่ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เออ โอเค ต่อครับ ออกไหมเนี่ย จะออกให้ผมไหมเนี่ย ฮะ มา สิบเจ็ดใบแล้วนะตอนนี้ ฟีนิกซ์แมน ชอบ ชอบการเปิดของเซิร์ฟนี้มากเลยอ่ะ มันดีนะครับ เป็นการต่อยอุกกาบาต มันดูแบบมีลูกเล่นดี อ่า <laughs> ไม่ออก คือถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย คำพูดจะไม่ขึ้นนะครับ สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่น มันจะตกลงมาเลย เฮ้ย เอส เอส อาร์ ยังไม่ออกเลยเนี่ย ตอนนี้ ยังไงวะ มา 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 ขอร้องละ สีเหลือง โอ้โห ม่วงรัวๆ เฮ้ย ไม่ได้แล้วมั้งอย่างงี้ โอ้โห เกลือครับ เฮ้ย เฮ้ย มา จงออก จงออก ผมลองกดค้างดู กดค้าง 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 แล้วก็ปล่อย มาไหม สีเหลือง โอ้โห สีม่วง สีเหลืองไม่ผุดเลย ตัวเก่าล้วนๆครับ โอ้โห ได้โจเซ่มาอีกแล้ว โจเซ่ร่างแรก โอเค น่าจะได้รูปร่างเลยนะ มา ในรูปร่างมาแล้ว เดี๋ยวผมขอเอารูปร่างเขามาเดินในเมืองก่อน นะ น่าจะต้องเปลี่ยนมาเดินใช่ไหมเนี่ย ถึงจะมา ถึงจะออกให้เนี่ย อ่ะ เอามาบินในเมืองหน่อยสิ มาบินในเมืองหน่อย นะ มาบินใน มา มาบินในเมืองหน่อย <laughs> ลิ้นพันแล้ว มาต่อครับ โอ้โห คือตอนนี้ขอสีเหลืองตกลงมาก่อนอะ เปิดออกปุ๊บผมหยุดเลยนะ เก็บตั๋วไว้ตัวอื่นนะครับ ออกปุ๊บผมหยุดเลย มา สีเหลือง เอออยากจะยกนิ้วกลางให้จริงๆเลย เวนเอ้ย สีเหลืองไม่ผุดเลย พี่น้อง มาหน่อย มาหน่อย ผมเกลือเซิร์ฟเอเชียแล้ว ผม ผมอยากดวงดีเซิร์ฟนี้มั่ง ขอร้อง แค่เซิร์ฟเอเชียกูก็เกลือพอแล้ว ขอร้องล่ะ โอ้โห เกลือซ้ำเกลือซ้อน โอ้ มันเกลือสิ้นดี โอ้ย รับก่อน เกลือจริงๆเลยเนี่ยฮะ อ่า แล้วก็ step ที่ยี่สิบก็ลดราคา เอ้ย ไม่ใช่ step ที่เจ็ดก็ลดราคานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ไม่ได้สังเกตเลย โอ้ ถ้า ถ้าเป็นงูเนี่ยฉกตายไปแล้ว ไม่ได้ดูเลยนะครับ ไม่ได้สังเกตเลย ไปสังเกตเอา step สุดท้าย เฮ้ย แสดงว่าใช้ตั๋วน้อยเนี่ย อู้ ใช้ตั๋วน้อยแต่เกลือดิ คือสีเหลืองไม่ออกเลยอะ ไม่ใช่ว่าครบร้อยห้าสิบใบแล้วสีเหลืองเพิ่งจะออกให้ผมนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่นะ เฮ้ย เฮ้ยไซตามะนายต่อยให้มันโดน เศษอุกกาบาตสีเหลืองหน่อยดินายต่อยดีดิ อุ้ยสีม่วงรัวๆโอ้โห โอ้ช้ำใจอ่ะ คือเซิร์ฟเอเชียผมก็เกลือเซิร์ฟนี้ผมก็เกลือ เฮ้ย สลับก่อนสลับก่อน ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์มาหน่อยโอ้โหเกลือเกลือมาก ฟีนิกซ์ลูกพ่อ
街に落ちてんじゃねえ。
ฟีนิกซ์นะเราจะกดนายเบาๆ โอเค กดเบาๆเลยนะออกหน่อยนะ โอ้โหทุกคนช้ำว่ะ สีเหลืองมันไม่ออกเลยอ่ะ คือแบบต่อรัวๆสีเหลืองไม่ออกอ่ะ เฮ้ย กระบาดสีเหลืองไม่ไม่ไม่ลงมาเลยเว้ย เกลือว่ะ เฮ้ย โอ้สีม่วงสามตัว อุ้ยเซิร์ฟ เซิร์ฟญี่ปุ่นเกลือกว่าเซิร์ฟเอเชียแล้วนะครับที่ผมเปิดมาเนี่ยเพราะว่า ถ้าเป็นเซิร์ฟเอเชียเนี่ย เอส เอส อาร์ ออกให้ผมแล้วนะครับโอ้ผมเปิดไป ครบสิบ step แล้วอะ ยังไม่ออกเลยครับ เฮ้ย บ้าบอสิ้นดีเลยเนี่ยเซิร์ฟนี้ ผมอุตส่าห์พูดต้นคลิปว่าเซิร์ฟนี้แจก <laughs> โอ้ ถอนคำพูดได้ไหม โอ้ย สีเหลืองไม่ออก เฮ้ย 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 ฟีนิกซ์ อะไรของมึงวะเนี่ยฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์แมน สีเหลืองไม่ออกเลยเฮ้ยลูกพ่อ จะได้ปะเนี่ยทุกคน คือเปิดร้อยครบร้อยห้าสิบใบนี่คือการันตีฟีนิกซ์ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเป็น เอส เอส อาร์ ตัวอื่นนะ อุ้ยสีม่วงอีกแล้วอ่ะ โอ้โหครั้งแรกที่ผมเปิดเซิร์ฟนี้แล้วเกลือมหาศาลครับครั้งแรกครับ มาครับเจ็ดใบครับรอบนี้ ลดราคาครับรอบนี้ โอ้โห เกลือมหาศาล สีเหลืองไม่ออกโอ้ผมเปิดครบร้อยห้าสิบใบแล้ว ตัวผมหมดละตอนนี้ เปิดจนตั๋วหมดอะ ทำใจเลย ทำใจเลย เอ้ย เนี่ยอีกยี่สิบใบผมก็จะได้ เอส เอส อาร์ นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นฟีนิกซ์หรือเปล่าคือในความเข้าใจผมอะก็คือ ครบร้อยห้าสิบใบน่าจะการันตีฟีนิกซ์มั้งหรือว่าครบร้อยห้าสิบใบ การันตีหนึ่ง เอส เอส อาร์ ก็ไม่รู้นะ ความหมายอาจจะเปลี่ยนกันนะโอ้โหดิหมดตูดอะ หมดตูดนะครับ ตัวผมหมดตูดเลย โอ้โห ตัวผมหมดตูดอะ มาครับ รอบนี้ก็รอบสุดท้ายนะครับ ครบร้อยห้าสิบใบ ตัวผมหมดตูดเลย มาแน่นอนรอบนี้ ยังไงสีเหลืองก็ผุด
街に落ちてんじゃねえ。
โอ้โห ร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบใบ เอส เอส อาร์ ออกตัวเดียวอะ เกลือกว่าเซิร์ฟเอเชียอีกนะ เนี่ยมาแล้ว ไม่รู้ตัวหาอะไร ขอให้เป็นฟีนิกซ์ อะไรวะ โอ้
S 級ヒーロープリプリプリズナー。
ย ปุริปุริซันเดอร์
あなたに会いに脱獄成功。
มาทำไม โอ้ ผมเข้าใจผิดอ่ะทุกคน เข้าใจผิดว่ะ คือ เปิดครบร้อยห้าสิบใบเนี่ย มันจะการันตี มันจะการันตี เอส เอส อาร์ นะครับ ไม่ได้การันตี ฟีนิกซ์แมนครับ โอ้โห เกลือมากเลย ไอ้เซิร์ฟบ้าเนี่ย ก็คือครบ สิบแปด step อะถึงจะได้ฟีนิกซ์แมนนะครับ โอ้ ผมก็ ผมก็เข้าใจว่า ร้อยห้าสิบ ใบได้ ได้ตัวหนึ่ง สิบแปด ใบ เอ้ย สิบแปด step ได้ตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ ครบ ร้อยห้าสิบ ใบคือ การันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว โอ้ ซึ่ง มาแบบนี้ผมก็เกลือสิครับ โอ้โห ก็เกลือสิครับ ไม่ได้นะครับผม ก็ เกลือทั้งเซิร์ฟเอเชีย เกลือทั้งเซิร์ฟญี่ปุ่นเลย โอ้โห สำหรับเดือนนี้นะครับ โอ้โห เดือนนี้เป็นเดือน เดือนที่เกลือมากของผมนะครับ ก็หมด หมดแล้วครับตั๋วผม โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ